สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหายางขนาด 13.6-26 นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ไม่ป่าไม่รั่วนะ ทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า 096 นะคะ สนใจยังไงก็แจ้งรหัสสินค้ามาได้เลยว่าตัวนี้นะคะ 096 ค่ะ ตัวนี้เป็นยางยี่ห้อไทร่อนนะคะ ขนาด 13.6-26 ใส่รถแทรกเตอร์ 45-51 แรงม้า เป็นล้อยางคู่หลังนะคะขายยกคู่เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ขายแยกนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยไม่ปะไม่รั่วนะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เนื้อยางขอบยางไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ข้างในสวยเป๊ะเลยนะ เราเพิ่งเอาน้ำฉีดๆเนาะนิดหน่อยนะคะ เพื่อล้างทำความสะอาดนะคะ ขอบยางเป๊ะเลยนะ ตัวนี้ยางไทร่อนนะคะ สวยๆนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยขอบยางไม่มียุ่ยไม่มีเปื่อยเลยนะคะ ขอบยางเป๊ะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลย คู่นี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 7,700 บาท ราคาดีมากๆนะคะ เพราะว่าราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะ ส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 087-573-4727 ID Line น้ำตาล 2611 ทักมาได้เลยว่าตัวนี้รหัส 096 นะคะ จะได้ไม่ผิดเส้นเนาะ สภาพสวยๆนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร จะมารับเองหน้าร้าน เดี๋ยวทางร้านเราก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ ตัวนี้ขายยกคู่นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ จะให้ส่งก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ